ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Mark3 Channel มาร่วมวางแผนการลงทุนไปกับช่อง Mark3 Channel กันนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นคลิปวิดีโอลุ่งล่วงหุ้นรายวันนั่นเอง วันนี้ประจำวันที่ 17 กรกฎาคมหลังจากวันหวยออกตลาดหุ้นนะครับมีการสวิงกลับขึ้นมาค่อนข้างสวยนะครับก็มายืนได้ ในทรงดีเนาะอาจจะได้อานิสงส์นะครับเกี่ยวกับ วี่แววเนาะว่าจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้นั่นเอง แต่เดี๋ยวเราไปรอดูดีกว่าครับว่าทรงมันจะเป็นยังไงนะ ก่อนจะไปเริ่มครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องนะครับ ถ้าคนที่กดแล้วเราไปอัปเดตพร้อมกันสำหรับคนที่ติดตามมาจาก TikTok นะครับก็มาติดตามเพิ่มเติมใน YouTube ได้นั่นเอง เพราะว่า TikTok เนี่ยจะเป็นแค่การตัดช่วงแรกเข้าไปลงเท่านั้นเองนะครับ โอเค ก่อนอื่นเช่นเคยครับ เรามาอัปเดตข่าวกันหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ ข่าวแรกครับ STEC Deal นะครับธุรกิจใหม่จี้รัฐบาลนะครับโอ้โหอันนี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่า กลุ่มก่อสร้างตอนนี้เรียกว่าดำดิ่งพอสมควรนะครับมีหลายตัวเนี่ยยังไม่ฟื้นกลับขึ้นมาเลยเนาะก็อาจจะเป็นเพราะนโยบายนะครับเกี่ยวกับ การจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยเขาบอกไปเลยว่าเขาจะมีการตรวจสอบนะครับในพวกดีลอะไรเอ่ยต่างๆเนี่ยว่ารูปแบบเป็นยังไงนะครับเจ้าไหนเป็นคนจัดการเนาะมันก็เลยทำให้หลายๆตัว หลายๆหุ้นหลายๆตัวเนี่ยก็มีการแบบตรวจสอบกันสักนิดนึงเดี๋ยวเราไปดูซิว่าในส่วนของ STEC เนี่ยเป็นยังไงนะครับเราไปดูกราฟมันหน่อยดิโอ้โหเรียกว่า เอ้ยกราฟกลับมานะสวนกระแสนะครับสำหรับตัวนี้นะมีการดีดกลับขึ้นมาอาจจะเป็นเพราะอะไรครับเพราะว่านี่ถ้าเราไปมองนะในส่วนราคา8บาทเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าคือทำมาตั้งแต่ราคา2019อ่ะ มันก็กลับมาได้ถือว่ายืนในทรงที่ดีครับแต่ถามว่ากลับมาเลยไหมม้ามองว่ายังไม่กลับมาเลยนะอาจจะเป็นแรงย่อลงไปต่อนะสำหรับตัวนี้นะครับ คนที่สนใจก็ลองดูแล้วกันเนาะถ้าจะเข้าในช่วงนี้ม้าไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามันขึ้นมาได้ไกลสักพักหนึ่งแล้วไปหาหุ้น breakout ตัวอื่นดีกว่าครับตัวต่อมา ASW นะครับหวังนะครับยึดหัวหาดภูเก็ตเนี่ยบุก9โครงการนะครับเสริมแกร่งเดี๋ยวเราไปดูซิว่าในกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยมันก็จะมีกลุ่มไม่ใช่กลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มอสังหานะครับก็จะมีหลายตัวเหมือนกัน เนาะแต่ถ้าถามมาร์กนะ ASW เนี่ยก็ น่าสนใจไหมแต่ถ้าจะมองไปมองพวก SHR พวกเอราวัณพวกอะไรอย่างเงี้ยน่าจะน่าสนใจมากกว่าเพราะว่าตัวเนี้ย volume มันไม่ค่อยเยอะไง volume ในการเล่นมันไม่ค่อยเยอะก็อาจจะทำให้เราติดอะไรแบบเล่นยากเนาะในกรอบนี้นะครับสำหรับตัว ASW เนี่ยเคยวางแผนมาก็ได้คัดกันแบบเจ็บหนักจัดหนักจัดเต็มไปเหมือนกันนะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ตัวต่อมาครับตัว NEX นะครับนี่ผงาดดีเซลพุ่งนะครับ EV ขายลดต้นทุนเนี่ยเขาบอกว่าผู้บริหารนะครับ NEX เนี่ย พร้อมรับ demand EV นะครับหลังนะครับรัฐบาลเนี่ยไม่ต่อภาษีดีเซลเอ้ย อันเนี้ยถือว่า จริงไหมน่าสนใจนะน่าสนใจนะถ้าบอกว่ารัฐบาลไม่ต่อภาษีดีเซลเนาะก็แสดงว่าในส่วนการอุ้มนะครับตัวน้ำราคาน้ำมันเนี่ยจะไม่มีการอุ้มแล้ว เนาะแต่เราก็เห็นมาสักระยะหนึ่งแล้วว่ากองทุนน้ำมันเนี่ยมีการปล่อยตัวนะครับทำให้ หุ้นน้ำมันหลายๆตัวเนี่ยเรียกว่าแบบ ก่อนหน้านี้เจ็บหนักนะครับช้ำเลยแหละเนาะเดี๋ยวมาดูตอนนี้เป็นยังไงนะ NEX นะ อ่ะลักษณะของ NEX โอ้เรียกว่าดำดิ่งครับแบบนี้เพื่อนๆไม่ควรเข้าอย่างยิ่งเนาะปล่อยข้ามไปได้เลยนะสำหรับมาปล่อยข้ามไปเลย เนาะมันมีตัวอื่นให้เล่นเยอะๆ SAV ครับเคาะราคาสิงหา นี่สามารถ book กำไรแล้วเดี๋ยวเราไปดูซิว่า อันนี้มันเป็นหุ้นที่จะเคาะ IPO นะแต่หุ้นหลักๆที่ เป็นหุ้นแม่จะเป็นหุ้นสามารถนะครับเดี๋ยวเราไปดูสามารถส่วนมากราคาถ้าหุ้นลูกออกมาหุ้นแม่จะราคาย่อ อ่ะ อันนี้ยังไม่ย่อแต่มามองว่าน่าจะย่อเท่าที่เราดูหลายๆตัวเนาะไม่ว่าจะเป็นอาเซียน TU ปตทก่อนหน้านี้ย่อกันมาหมด นะครับดังนั้นตัวสามารถก็อาจจะย่อเหมือนกันก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับนี่มิ้นนะครับดักช่องทางเที่ยวจีนเร่ง Q3 เนี่ยถ้าถามมาเนี่ยน่าสนใจนะครับสำหรับตัวไมเนอร์นะ เพราะว่าตอนนี้มันก็เรียกว่าน่าจะกลับมายืนได้ค่อนข้างสวยจริงครับทรงเนี้ยไมเนอร์กลับมายืนได้ค่อนข้างสวยแล้วก็อาจจะเป็นต้นเทรนด้วยแนวรับ 32.5 ครับเพื่อนๆลองดูได้นะครับในกรอบนี้ที่เคยทำไว้น่าจะได้ราคาที่ค่อนข้างดีครับสำหรับตัวไมเนอร์ใครอยากสนใจก็ลองดูนะครับ อ่ะมีอีกไหม ตัว ASF นะครับคลอด product ทำเงินนะครับออเดอร์กลุ่มยานยนต์ เดี๋ยวเราไปดูซิว่า ASF เนี่ยออเดอร์ทะลักที่เขาบอกว่าเกี่ยวกับยานยนต์เนี่ยมีการวางแผนกลยุทธ์ใหม่ ตอบรับนะครับในส่วนของครึ่งปีแรกที่มันไม่ดีอ่ะ พอบอกครึ่งปีแรกไม่ดีเดี๋ยวเราไปดูซิว่าครึ่งปีแรกมันเป็นยังไงโอ้โห เรียกว่าตอบรับจริงๆครับครึ่งปีแรกก็ตั้งแต่ IPO มาเนี่ยก็ไม่สู้ดีเลย เนาะก็เขาตอบรับมาแล้วและตอนนี้ volume ยังไม่เข้า ใครที่จะเล่นก็อาจจะต้องแบบ ตรวจสอบครั้งนิดนึงเนาะไปดูตัวอื่นดีกว่าใจมานะไปดูตัวอื่นดีกว่าเพราะว่าช่วงนี้กลุ่มที่จะเล่นง่ายคือกลุ่มที่ volume เข้า นะครับตัวต่อมา ABM ครับจับตา Q3 ผลงานฟื้นนะครับโรงงานไม้เดี๋ยวเราไปดูซิ ว่าเป็นยังไงนะ ABM เนี่ย อ่ะตรงนี้ โอ้โห ABM นี่เรียกว่าย่อหนักจัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะ โอ้ทรงยังไม่มีท่าทีเลยครับ โอ้โหแถมงบแบบติดลบด้วยอ่ะ แบบนี้ก็ปล่อยผ่านไปแล้วกันเนาะเพื่อนๆถึงแม้เขาบอกว่า Q3 จะกลับมาชู demand สูงเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันเป็นแค่การวิเคราะห์ไงเดี๋ยวเราต้องไปดูราคาจริงมันทำได้จริงปะ ตัวต่อมาครับ ITNS นะครับโอ้โหยอดพุ่ง50นะใน Q2 เดี๋ยวดูนะ ITNS ตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับที่เกี่ยวกับข่าวโอ้ยมาเหมือนมาจริงนะ เดี๋ยวไปดูงบ งบยังไม่ชูเลยแต่เขาบอกว่า Q2 มันจะกลับมาใช่ปะคนมันก็เลยเริ่มเก็งแล้วเนี่ยในโซนเนี้ยเห็นปะเริ่มมีการเก็งกำไรแล้ว นะครับก็รอดูแล้วกันว่าจะได้ตามที่ต้องการหรือเปล่าแต่ถ้าออกมาไม่ได้ดีอย่างที่คาดนะครับราคาน่าจะย่อกลับลงไปนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับหุ้นข่าวของเราเนาะทีนี้เราไปดูหุ้นการบ้านวันนี้มีเข้ามาค่อนข้างเยอะครับก่อนจะไปดูหุ้นการบ้านเราไปดูภาพของเซตก่อนนะครับว่าภาพของเซตที่เราทำการบ้านกันมาเนี่ยเนิ่นนานเป็นยังไงนะครับกลับมาหรือยัง สำหรับตัวเซตครับยืนเหนือ 1,500 ได้ถือว่าแกร่งถือว่าสวยถือว่าแจ่ม นะครับแต่ ที่ท่าทีแล้วกันเนาะวันที่19เนี่ยจะมีการเลือกนายกอีกหนึ่งครั้งนะครับเปิดโหวตอีกหนึ่งครั้งเดี๋ยวเราต้องมารอดูว่าคุณพิธาเนี่ยจะได้ไหมถ้าไม่ได้เนี่ยอันเนี้ยท่าทีจะเปลี่ยนไปตลาดหุ้นก็จะสะท้อนภาพนั้นออกมาดังนั้นเรามารอลุ้นดีกว่าว่าวันที่19จะเป็นยังไงนะครับแต่ในทรงกราฟถือว่ากลับตัวได้สวยต้นเทนตรงทรงนี้เลยเพื่อนๆก็สามารถรับได้เลยตั้งแต่ 1,496 ไล่ไปจนถึง 1,516 ในกรอบนี้ครับ หุ้นตัวแรกครับตัวกอรี่อย่างที่ม้าบอกเนาะว่ากอรี่เนี่ยเราทำการบ้านไว้ในโซน3บาทแล้วไม่หลุด stop loss เราก็ยังทำโซนเดิมเห็นปะ ตอนนี้ก็รอลุ้นอย่างเดียวว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ตอนนี้ volume ยังไม่มาแต่ว่าน่าจะไปต่อได้ไม่ยากสำหรับตัวกอรี่เพราะว่าอาหารเสริมก็มาแล้วนะครับตัวต่อไป AP ครับแนวรับ 11.2 ครับ stop loss อยู่ที่ 10.2 สำหรับตัวนี้ได้แน่ๆชัวร์ๆใครที่เล่นก็กรอบนี้เลยสำหรับตัว AP เล่นได้เรื่อยๆครับผม ตัวต่อมา GFPT ครับตัวนี้ ถามว่าจะรอราคาย่อไหมแน่นอนครับมาร์ครอแน่นอนราคาย่อนะครับก็คงไม่ได้ไล่ราคากลับขึ้นไปเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับก็จะเห็นว่าหลายๆส่วนเนาะสำหรับตัวนี้ส่งออกเนี่ยยังไม่สู้ดีนะครับก็ยังไม่ได้กำไรกลับมาเท่าที่ควรเนาะแต่ว่าถ้าดูจากดีมาในการผลิตของตัว GFPT เนี่ยยังถือว่าทำ รายการผลิตได้ค่อนข้างใช้ได้นะครับถึงแม้ตัวซีฟู้ดก็ออกไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถือว่าสวยครับตัวต่อไป TPIPP ครับก็ยังเล่นกันอยู่ในกรอบนี้เนาะยังไม่ไปไหนแต่ถามว่าจะให้เพื่อนๆเข้าตอนนี้ไหมหมาตอบได้เลยว่ายังครับเดี๋ยวเรารอแท่งเขียวที่เป็นโดจิในโซนนี้แล้วไปรับตอนนั้นน่าจะดีกว่าครับตัวต่อมาอมตะก็ชนแนวต้านนะครับมันจะทนชนอีกรอบแบบนี้หมายความว่ายังไงหมายความว่าเพื่อนๆต้องขยับแล้วครับแล้วก็ไปต่อเลยนะอย่าหยุดนะครับแบบนี้อย่าหยุดเพราะว่าถ้าเราหยุดแล้วก็มานั่งรอข้างล่างแบบนี้อาจจะไม่ได้สำหรับตัวอมตะอมตะน่าจะชนกรอบในโซนบนครับ 22.5 เป็นแนวรับควรเล่นครับผมตัวต่อไปโพเอ็นครับแนวรับที่ให้ไว้นะครับสำหรับตัวโพเอ็นเนี่ยจะอยู่ที่ 4.28 ครับเพื่อนๆ ก็ทำ เนี่ยมาร์คเห็นแล้วนะว่ามีการตัดน่าจะไปต่อแหละดูจากตอนนี้น่าจะไปต่อถึงแม้ พวกรายได้อะไรยังไม่มาแต่ว่าตัวเนี้ย book ในสัดส่วน service ถือว่าดีครับก็น่าจะไปต่อได้ลองดูครับตัวต่อไป XO ครับหรือว่าตัวซอส XO Exotic Food นั่นเองเนาะแนวรับนะครับมาขยับตามเลยนะ ขยับตามได้เลยนะครับกรอบนี้แสดงชัดเจนแล้วครับว่ากลับตัวฟื้นตัวเรียบร้อยแนวรับ 23.8 ครับ Stop Loss 22.7 แนวต้าน 26.5 ก็ลุยต่อได้สำหรับ Exotic นะครับ ตัวต่อไป Aurora นี่ตัวนี้แหละที่ทำกำไรได้ในวันนี้สำหรับมาร์กนะครับแนวรับ 15 บาทใครไม่รับไม่รู้แต่เรารับนะครับ Stop Loss ก็ใช้ 14.3 ครับส่วนแนวต้านมองไว้ตั้งแต่ 17 ไล่จนถึง 18 บาทก็ยังทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องครับเนื่องจากตัว Aurora เนี่ยน่าจะมีตัวสัดส่วนรายได้ที่กลับเข้ามา book เข้ามาเยอะพอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยราคาไปแล้วเพื่อนๆที่จะไล่มาร์คไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมาจะขายนะครับในส่วนตรงนี้เพื่อทำกำไรนั่นเองครับ ไปต่อตัว ORI ครับแนวรับ 10.2 เช่นเคยครับ Stop Loss 9.95 นะก็ใครที่ลุ้นตัวนี้อยู่ก็แนะนำว่าซื้อเถอะครับ นะครับน่าจะทำกำไรให้กับเพื่อนๆได้เนาะ AP ORI เดี๋ยวจะมีตัวที่มาเพิ่มอีก 1-2 ตัวก็ลองไปดูนะครับว่าชื่นชอบตัวไหนเนาะตัว ORI ครับเป็นต้นเทรนนะครับที่จะกลับขึ้นไป เนาะมามองว่าตัวนี้น่าจะทำกำไรให้กับเพื่อนๆได้ในการ Play Safe ด้วยนะ ตัวต่อไป AU ครับแนวรับ 9.9 9.55 นะ Stop Loss ใช้ 8.75 แนวต้าน 11.5 ครับก็ยังเล่นกันอยู่ในกรอบนี้แหละ เนาะสำหรับตัว After You นะรอดูตัวทัวร์ที่กลับเข้ามาตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆก็ ลองดูแล้วกันเนาะแต่ว่าไม่อยากให้ไล่ราคานะตัวต่อไปตัวเฮงครับตัวนี้จะมาผิดแปลกกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาแล้วก็ผิดแปลกจากรูปแบบนิดนึงเพราะว่าตัวเฮงเนี่ยมาเอามาแนะนำเพราะว่ามาเห็นทิศทางการกลับตัวครับแต่เป็นการกลับตัวที่ยังต้องรอจังหวะก่อนนะเพราะว่า จังหวะก่อนหน้านี้สำหรับตัวนี้ครับมันยังไม่ได้แบบชัดเจนแต่ว่ามันมีสิทธิ์ที่จะกลับขึ้นไปมาเลยมองว่าอ่ะใครที่จะเอาเข้าการบ้านแบบ add favorite ตั้งปลุกตั้งเตือนตั้งแจ้งจัดไปเลยสำหรับตัวเฮงนะครับน่าจะทำทรงดีแล้วก็ทำกำไรให้กับเพื่อนๆได้ครับสำหรับตัวเฮงครับตัวต่อมาก็จะเป็นตัว BRI บิชเนียนะก็จะเป็นลูกของโอลิมาก็มาด้วยกันคือไปก็ไปด้วยกันสิดังนั้นแนวรับ 9.05 ครับ Stop Loss 8.6 แนวต้าน 10.1 ครับสำหรับตัวบิชเนียครับ CRC ครับตัวเซนทันนั่นเองนะครับสำหรับตัวเซนทันเนี่ยแนวรับ 39 ครับ Stop Loss 36.75 แนวต้าน 42.25 นั่นเองสำหรับตัวเซนทันรีเทลครับ จริงๆตัวเซนทันเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ถือว่า Outperform พอสมควรนะครับก่อนหน้านี้ ก็สามารถยังยืนได้ทำกำไรได้คนเยินเยอะ แล้วก็ที่เช่าเต็ม อันนี้แหละที่น่าสนใจสำหรับตัวเซ็นทรัลก็ลองไปดูได้สัดส่วนตรงนี้นะครับถือว่าอยู่ในกรอบที่น่าสนใจเลยนะ ตัวต่อมา LH ครับตัวนี้ถึงแนวรับแล้วนะครับแนวรับ 8.45 ครับ Stop Loss ใช้ 8.2 แนวต้าน 8.8 สำหรับตัว LH เนี่ยก่อนหน้านี้เราเล่นกันอยู่ที่ 9 บาท แล้วมันย่อลงมาแรงมาร์คบอกปล่อยไปก่อน แต่ตอนนี้ถึงเวลาจังหวะการกลับมาแล้วสำหรับตัว LH ครับ ดังนั้นเนี่ยทำการบ้านไปต่อได้เลยครับ ตัวต่อมา HANA ครับแนวรับ 42.25 นะ Stop Loss ใช้ 42.5 แนวต้าน 53 ครับสำหรับตัว HANA จริงๆตัว HANA พวก AH พวก KCE พวกเนี้ยแก๊งเนี้ยมาบอกว่าพวกชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมันน่าจะเริ่มทยอยกลับมาแล้วนะ มันก็จะกลับมาให้เล่นเป็น story play เท่านั้นเองเนาะอาจจะไม่ได้ถือยาวยันปันผลหรือถืออะไรเงี้ยก็เล่นตาม story play ทิศทางของตัวเศรษฐกิจกับธุรกิจของเขานะครับดังนั้นเนี่ยภาพพวกหุ้นแต่ละตัวมันก็จะมีวิธีการเล่นที่แตกต่างกันเนาะก็ขึ้นอยู่กับตัวไหนที่เราชำนาญซัดไปเลยนะครับมามองว่าตอนนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีเนาะต้องบอกอย่างนี้ว่าหลังเลือกตั้งทีไรดีทุกทีครับผมโอเค น่าจะครบถ้วนทุกตัวนะครับ เป็นยังไงครับเพื่อนๆแบบนี้ชื่นชอบกันหรือเปล่าถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอเช่นเคยกดไลค์กดแชร์จะดีมากคือกดSubscribe นะครับใครที่ยังไม่กดส่วนคนที่กดแล้วเนี่ยคอมเมนต์กลับเข้ามาได้นะว่าถือตัวไหนอยู่อยากไปเฝ้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าถามว่าเฝ้าเยอะก็มีนะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะตัดออกบ้างนะครับเฝ้าสัก 8-9 ตัวก็พอแล้วเนาะแต่วันนี้มันน่าสนใจจริงๆกับการที่ตลาดหุ้นกลับขึ้นมายืนได้10 จุดครับโอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในการเทรดอย่างระมัดระวังและก็วางแผนไปกับช่อง Mark T นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ